And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับ เอาละครับ เรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ BCL กันต่อเนื่องนะครับ เพราะว่ามีซีซั่นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซีซั่น full ทีมชาติตอนนี้มาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ ฟุตบอลโลกจบไปแล้ว แต่ว่านี่เป็นซีซั่นสุดท้ายนะครับของ full ทีมชาตินะครับ ใครจะคว้าแชมป์ไปดูกันนะครับ รอบรองสายบนคู่แรกนะครับ คู่ที่ สามร้อยสิบเอ็ด ครับ เป็นการพบกันระหว่าง full ทีมชาติฝรั่งเศสครับ เล่นโดยคุณน็อตพบกับ full ทีมชาติ Brazil ครับ เล่นโดยคุณกายมาจากคำเดียวกันอีกแล้วครับไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมน็อตฝากเชียร์ด้วยครับ
สวัสดีครับกายนะครับ ฝากเชียร์ด้วยครับ
ประวัติการแข่งใน BCL ของทั้งสองท่านนะครับ ต่างคนต่างเคยคว้าแชมป์มาด้วยกันทั้งคู่นะฮะ ฝั่งคุณน็อตเนี่ยลงแข่งไป ยี่สิบเอ็ด ครั้งนะครับ ได้แชมป์มา สอง สมัยนะครับ ส่วนฝั่งคุณกายลงแข่งไป สิบสี่ ครั้ง ได้แชมป์มา หนึ่ง สมัยนะครับ มาดู line up กันก่อนนะครับ ฝั่ง full Brazil ของคุณน็อต สี่ หนึ่ง สาม สอง กับสไตล์ quick counter ครับ ประตูเป็นเอเดสันนะครับ คู่เซนเตอร์กาเบรียลมากันเยสกับมาคินยอสนะครับ แบ็กซ้ายดานิโล แบ็กขวาอีเดมิลิเตานะครับ มิดฟิลด์ตัวรับคาเซมิโลครับ แล้วแผนนี้ เอ เอ็ม เอฟ สาม คนเลยนะฮะ เนมาร์ บูโนกิมาไลส์ แล้วก็ลูคัสปาเกต้านะครับผม คู่หน้าใช้เป็นกาเบรียลเชซุสนะครับยืนคู่กับเปโดนะฮะศูนย์หน้าจากฟามิงโก ส่วนฝั่ง full ฝรั่งเศสของคุณกายนะครับใช้ สี่ สอง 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 กับสไตล์ quick counter เหมือนกันนะฮะ ประตูเป็นไมค์เมยองนะครับ คู่เซนเตอร์ไดโยอุปาเมกาโนกับลาเฟวาลาน แบ็กซ้ายเตโอเอนองเดสครับ แบ็กขวาเบนจามินปาวา มิดฟิลด์ตัวรับ สอง คนนะครับอาเดียงลาบิโอยืนคู่กับออริอังชูอัมเมนี่นะครับ มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายนะครับปีกต่ำนะครับเป็นคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะฮะ ด้านขวาเป็นอุสมันเดมเบเล่ หน้าต่ำองตวนกิสมันนะครับ หน้าเป้าเป็นคาริมเบนเซม่านะครับเอาละครับ ซีซั่นนี้ใช้เป็นนักเตะที่ยังไม่แขวนสตั๊ดนักเตะที่ยังเล่นอยู่ในปัจจุบันเท่านั้นนะครับ ผมไม่สามารถใช้นักเตะตำนานได้นะครับ แต่ใช้เวอร์ชั่นไหนก็ได้ Epic Player นักเตะปัจจุบันก็ได้ครับ Feature Player Trending Card Standard Card อะไรอะ Legendary ได้หมดนะครับ ผมขอแค่เป็นนักเตะที่ยังไม่แขวนสตั๊ดนะครับเอาละครับเกมเริ่มนะครับทางฝั่งฝรั่งเศสของคุณน็อตเคลียร์ก่อนบุกจากซ้ายไปขวานะครับมากับชุดเสื้อน้ำเงินครับส่วน Brazil ของคุณกายบุกจากขวาไปซ้ายนะครับมากับชุดเสื้อเหลืองนะครับออกมาเดมเบเล่ออกมาด้วยความเร็วสูงฮะหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะชนกับดานิโลดักได้แล้วเอาไปดักคืนได้ครับตวัดไปข้างในครับลาบิโอจิ้มไปต่อเบนเซม่าให้กิสมันเรียบร้อยเลยครับ โอ้เป็น play แรกเป็นจังหวะการเข้าทำครั้งแรกของคุณน็อตก็เป็นประตูไปเลยครับจากอองตวนกิสมันโอ้วันนี้เล่นเป็นหน้าต่ำนะครับสนับสนุนให้กับเบนเซม่าแต่เบนเซม่าเป็น false nine นะครับลงต่ำมารับบอลแล้วเป็นกิสมันนะครับที่สอดขึ้นไปยิงฮะ ดูครับต้องชมเป็นเดมเบเล่นะครับดักบอลจากดานิโลได้ครับแล้วจ่ายเข้าไปข้างในลาบิโอครับแล้วเป็นเบนเซม่าจ่ายลูกหลังไปให้กับอองตวนกิสมันครับ นี่โอ้โหโอกาสครั้งแรกก็เป็นประตูไปเลยนะครับ จะบอกว่าคุณกายยังไม่โดนบอลก็ไม่ใช่ฮะดานิโลดักได้แล้วแต่ทำบอลเสียนะครับแล้วเล่นเร็วทันทีฮะเคลียร์มา สองสาม จังหวะถึงเปโดเลยฮะเปโดรอประคองจังหวะแล้วบอลลงแนม โดนบล็อกนิดนึงแล้วบอลไปเข้าทางเอ็นคุณคูด้วยครับคุณน็อตได้บุกได้สวนเลยครับทั้งคู่ใช้ quick counter เหมือนกันนะฮะคู่นี้ผมว่าเกมไวแน่นอนครับดูจากทรงตรงนี้แล้วนะครับมาแล้วครับลูคัสปาเกต้าให้จะคืนที่เปโดฮะโดนลาบิโอครับล้วงจากด้านหลังเอ็นคุณคูมาทางด้านซ้ายครับเล่นกับกิสมันเอ็นคุณคูไปต่อฮะข้างหน้ามีมากันเยสนะครับมากันเยสต้องเอาโดน double touch ใส่แล้ว one two กับกิสมันแต่ว่าแรงไปหน่อยฮะเอ็นคุณคูไปไม่ทันฮะจับบอลได้ปุ๊บออกบอลวิธีต่ำปั๊บแล้วบอลมาถึงกองหน้าปุ๊บอย่างแม่นเลยนะฮะชิงออกไปที่กิมาไลส์โดนเตโอเอนังเดสครับใช้สะโพกกระแทกลูกนี้เหลี่ยมบอลดีฮะเอ็นคุณคูเอ็นคุณคูตวัดแรงๆมาให้กับกิสมันแล้วเบนเซม่าจะวิ่งนำทางไปแล้วเอาบอลแรงแก้ไขมาแต่บอลเข้าทางเอ็นคุณคูฮะตวัดเข้ามาข้างในกิสมันแต่งนิดนึงแล้วมากันเยสลงมาตำแหน่งตัวเองพอดีนะครับดักบอลได้เชซุสยาวๆฮะบูโน่กิมาไลส์กิมาไลส์ให้ที่เชซุสพลิกจ่ายที่เปโดเปโดซ้ายไม่มีรอก่อนครับเนมาเติมมาแล้วเนมาไปได้ไงวะน่ะเอ้ยเอ้ยไปทีหนึ่งยิงโอ้โหเฮ้ยอะไรวะงงว่ะสลันเล่นอะไรสลัน <laughs> เนมาก่อนทีหนึ่งแล้วซ้ำลูกนี้โอ้ย โอ้ยได้ประตูจนได้ครับเมื่อกี้งงภาพลวงตาหรือเปล่าครับเนมาเป็นตัวที่ double touch ได้โกงจริงฮะโอ้โหบอลไปอย่างรวดเร็วเลยครับอืมอันนี้ยังตกใจไม่หายครับแต่สุดท้ายก็ได้ประตูจนจนได้นะครับอ่าถ้าได้อย่างจังหวะเนมานี่ยังสวยเลยนะครับได้จังหวะที่ขึ้นโขกนะครับเนมาแล้วตัวซ้ำนะครับผม บูโน่กิมาไลส์นะครับซ้ำดาบสองดาบสามเข้าประตูไปอ่าแล้วครับคุณกายบาซินครับตีเสมอได้แล้วนะครับนาทีที่สิบเก้าเวลายังมีเยอะครับรอบรองชนะเลิศแข่งกันนัดเดียวนะครับตั้งเวลาแข่งแปดนาทีนะฮะไม่มียาวเยินไม่มีแก้ตัวนะครับตัดเชือกไปเลยฮะรอบรองแล้วคาเซมิโร่ยัดไปข้างในครับเปโดพลิกแล้วจะจ่ายให้กับเนมาเดมเบเล่อ้าวเนมาไปได้ยังไงอีกแล้วครับเนมาปาลงแหนเข้าไปละจ้า เนียนตาลูกเกินโอ้ยโกงเหลือเกิน โอ้อะคือไม่รู้ว่าแบ็คหลุดไปตรงไหนนะครับเดมเบเล่ต้องลงมาช่วยนะครับ แบ็คน่าจะหุบไปข้างในนะฮะแบ็คขวาเป็นเบนจามินปาวานะครับซึ่งปาวานี่ก็เป็น defensive full back อยู่แล้วนะครับไม่ค่อยเติมอยู่แล้วนะแต่จังหวะนี้เนี่ยสวนกลับมาไวมากนะครับ แล้วเป็นเหลี่ยมที่เนี่ยปาวาอยู่นี่ เป็นเหลี่ยมที่เดมเบเล่ลงมาช่วยพอดีครับโดนเนมาแตะหลบนิดนึงครับแล้วก็ปั่นโอ้โหเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับโอ้ได้สองประตูภายในไม่กี่นาทีครับฝั่งของคุณกายกลายเป็นฝั่งขึ้นนำแล้วครับ โอ้เกมเร็วมากครับคู่นี้มาจากขับเดียวกันด้วยน่าจะไม่รู้ว่าซ้อมกันบ่อยหรือเปล่านะครับแบบนี้ก็ใส่กันเต็มๆเลยฮะไม่ต้องดูเชิงกันยิงแล้วนี่ กิสมัน โอ้ยิงม่วงๆฮะจากหน้าหัวกะโหลกระยะค่อนข้างไกลด้วยนะครับ ดูฮะยิงแบบไม่ต้องจับเลยมันแบบติดหลังเท้าเข้าข้อดีเหลือเกินฮะแต่บอลมันเหมือนปิ้นปิ้นสายออกข้างนิดนึงนะครับไม่ได้ม้วนเข้าใน ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ประตูตีเสมอ ขึ้นนำก่อนนะครับคุณน็อตแต่ว่าโดนสองประตูรวด จากความไร้กาจของเนมาร์นะครับลูกแรกถึงแม้ว่าจะยิงไม่ได้แต่ก็เป็นภาพลวงตาหรือเปล่า <laughs> เอาละสู้กันต่อไปครับเวลายังมีเยอะลืมแล้วลืมไปเสียแล้วเสียไปดานิโลดักได้มาแล้วครับบอลถึงเนย์มาร์อีกแล้วตวัดหมุนตัวตรงนี้ถึงเปโดเปล่าไม่ถึงฮะอุปาเมกาโนขึ้นมาตรงนี้เลยครับแล้วจ่ายติดปาเกต้าครับเนย์มาร์เอาละปาวาอยู่ตรงนี้แต่เนย์มาร์ไม่สนใจครับยัดไปข้างหน้าเปโดจับบอลไม่อยู่ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> ไหนไม่ยองครับออกไปนู่นเลยริมเส้นครับเอ็นคุณคูเอ็นคุณคูโอ้ยยกผ่านไม่ได้ป่ะอืมไปได้ไม่ได้ครับสุดท้ายไม่ผ่านแม่ยังได้อยู่ครับแก้ตัวมิลิเตาวันนี้ยืนเป็นแบ็คขวานะครับมาแล้วครับบุโนกิมาไลส์จู่โจมทั้งซ้ายทั้งขวา เอ็ม เอฟ สามคนนะแผนนี้กิมาไลส์ตั้งป้อมเปิดบล็อกได้แล้วไปเราขึ้นไม่ได้ครับเขี่ยออกมาก่อนครับฝรั่งเศสแล้วบอลกระดอนพื้นดานิโลแหมจับจังหวะบอลตกพื้นได้ดีแล้วยัดไปข้างในครับมาคินยอสแล้วให้เรื่องนี้เชซุสไปล้วงมายังได้อยู่ปาเกต้ามาที่เปโดตวัดมาเนมาจับแต่งแล้วมันปิ้นไปเข้าทางของปาวาฮะแล้วฝั่งคุณน็อตจะสวนทันทีครับเดมเบเร่ตวัดไปข้างในถึงหรือเปล่าถึงครับลาบิโอออกไหนดีออกซ้ายสุดละกันครับผมเอ็นคุณครูยังไงเลยจิ้มไปให้กับเบนเซม่าก็มีมาคินยอสครับตามประกบเบนเซม่าอยู่นะฮะเกมเร็วมากนะครับคู่นี้โอ้โหพอได้บอลปุ๊บเนี่ยสวนทันทีต่อบอลทันทีนะครับไม่มีดึงไม่มีรอเชิงอะไรทั้งสิ้นครับเกมไวมากคนดูก็ตื่นเต้นไปด้วยนะครับลูกเกมแบบนี้นะครับมาประสาทสัมผัสต้องไวสุดๆครับกิสมันกิสมันม้วนหนึ่งรอบคาซิมิโร่ไม่เข้าครับต้องวัดไปนู่นเลยลาบิโอเติมขึ้นมา safety first ครับย้อนไปที่ประตูแล้วเปิดจุดพุมาเชซุสมงเสยมากิมาไลส์ปาเกต้าเปโดออกมาที่เนมาครับห้าประสานหน้าของบราซิลยังติดวาลานไม่งั้นอาจจะหลุดข้างในนะครับ พอดักบอลได้แล้วก็จะจู่โจมสวนทันทีฮะฝั่งนี้ก็เช่นกันครับดักได้สวนทันทีฮะไม่ต้องรอจังหวะอะไรทั้งสิ้นแล้วยัดไปข้างในเชซุสคืนไปที่กิมาไลส์สแนปหนึ่งยังแก้ไขได้กิมาไลส์หักมาแล้วลูคัสปาเกต้าเข้าไปเลยแถมไปอีกหนึ่งลูกครับก่อนจบครึ่งแรกสามประตูต่อหนึ่งฮะเต้นแรปโชว์ซะหน่อยพวกเราจะมาลำวงเอาเฮเฮเฮ <laughs> คนละเพลงป่ะ ดูครับงัดมาตรงนี้โอ้โหข้ามหัวอุปมาเกอุปาเมกาโนมานะครับแล้วเป็นลูคัสปาเกต้านะครับผมโขกลูกนี้เข้าประตูไปดูมุมนี้อีกทีนึงครับงัดมาแม่นๆเลยครับแล้วขึ้นคนเดียวโอ้โหปาวาอยู่ข้างหลังนะครับ เอาละฮะก่อนจะจบครึ่งแรกคุณกายได้เพิ่มอีกหนึ่งลูกนะครับนี่ยิงสามลูกรวดเลยนะครับโดนนำก่อน หนึ่งศูนย์ นี่เอาคืนสามลูกเลยนะครับรูปเกมมาดีทีเดียวนะครับครองบอลน้อยกว่านะครับ สี่สิบเก้าต่อ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มีโอกาสยิงไปถึงหกครั้งนะครับเข้ากรอบถึงหกครั้งเลยนะครับเป็นประตูสามครั้งนะครับส่วนคุณน็อตได้มาหนึ่งลูกนะครับตั้งแต่จังหวะเพลย์แรกของการแข่งขันเลยนะครับ เอาละฮะ แผนคล้ายๆกับ สี่สามหนึ่งสอง เลยครับแต่เป็น เอ็ม เอฟ สามคนนะครับฝั่งของคุณกาย แก้ตัวแก้ไขหรือว่าปรับแผนปรับแท็กติกอะไรหรือเปล่านะครับฝั่งของคุณน็อตที่แน่ๆคุณกายใช้แผนเดิมนะครับรูปเกมกำลังไปได้สวยนะฮะ เวลาสักครู่แสดงว่าน่าจะต้องมีการปรับอะไรนะครับต้องไปดูในเกมนะครับว่ามีการแก้ไขอะไรยังไงหรือเปล่า เอาละครับ สู้กันต่ออีก สี่สิบห้า นาทีฮะแชมป์เก่าด้วยกันทั้งคู่ครับวันนี้ต้องมีคนที่เข้าไปชิงเพื่อไล่ล่าแชมป์เพิ่มนะครับและก็ต้องมีคนที่ตกรอบโอ้ยจังหวะเคียมมันแรงไปนิดนึงฮะจังหวะเกมเร็วมากนะครับทั้งคู่นี่ Fast and Furious เวอร์ชัน eFootball นะครับ บูโนกิมาไลส์ปาเกต้าเล่นกับกิมาไลส์แล้วคืนที่ปาเกต้าผ่านเอโนเนสได้ครับไปฮะไปต่อโยกจะตัดเข้าในไม่ได้ครับวารานมาซ้อนแล้วเอาบอลคืนมาได้จะส่วนนาทีครับเดมเบเล่คาเซมิโร่ต้องมาซ้อนนะครับแบ็คหลุดตำแหน่งไปไปข้างในครับเบนเซม่าให้เดียบี้ลงมาใหม่นะครับเดียบี้เดียบี้กระชากไปกระชากไม่ผ่านดานิโลครับจะใช้ความเร็วสู้ก็ไม่ไหวฮะ เหลี่ยมไม่ได้นะครับแล้วบอลคืนมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณกาย เนมาเนมาเดบนทัดใส่แล้วไหลตรงนี้เชซุสเล่นตวัดมาข้างในล้มตัวก่อนมาเปโดยังอยู่นะครับเปโดก็ยังยืนคู่กับเชซุสอยู่นะครับ เอ็นคุณคู่จ่ายตรงนี้ติดแหมติดขาหลังของมิลิเตานะครับสกัดได้สวยไม่งั้นอาจจะได้หลุดนะครับก็บอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของฝรั่งเศสคุณน็อตครับทั้งคู่เนี่ยได้แชมป์ บี ซี แอล มาตั้งแต่เกมภาคเวส สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ถือว่าเป็นอีกสองท่านที่ลงแข่ง บี ซี แอล กับเรามาตั้งนานแล้วนะครับ มาดูจังหวะของคุณกายครับโอ้โหนี่มาคล่องเหลือเกินครับจะให้ที่เปโดติดชูอาเมนี่ครับกิสมันตามอยู่สองลูกนะครับคุณน็อตต้องเร่งนิดนึงฮะ คุณน็อตบอกว่าตอนนี้ก็เร่งอยู่ <laughs> ดักกันไว้ดักกันมาครับลูคัสปาเกต้าออกมาทางขวาครับกิมาไลส์เบิ้ลไปเชซุสคืนปาเกต้าเบิ้ลเป็นสามเหลี่ยมมาตรงนี้เอนองเดสครับดักได้แล้วออกซ้ายสุดเดมิเล่รออยู่ริมเส้นครับ
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
มิลิเตาวิ่งกลับ มาตำตำแหน่งได้ ทันฮะ แล้วต้องเปลี่ยนไปข้างในครับเอ็นคุนคูกระชากเข้าใส่เอ็นคุนคูหยุดแล้วจิ้มมากินยอสรู้ทันครับดักทางได้ทันนะเบนซิม่าก็วิ่งย้อนมารับบอลเนม่าไหลไปเชซุสเล่นกับปาเกต้าไปที่โอบอลจังหวะเดียวสวยครับแล้วจะออกริมเส้นฝั่งขวาสุดเลยนะครับบอลมันเบาไปนะครับ ฝรั่งเศสเอาบอลกลับคืนมาได้กิสมันเบนเซม่าประตูที่สองต้องมาแล้วเปล่า ดานิโลยังช่วยกันดีครับบราซิล รูปเกมนี้ไวมากนะครับจังหวะนิ้วไม้นิ้วมือนี่คือต้องแบบ ปฏิกิริยาต้องรวดเร็วจริงๆฮะรูปเกมแบบนี้แล้วคนที่ดูนี่อาจจะแหมอะไรกันนะเนี่ยบอลไปไวเหลือเกินดูไม่ทันนะคนพากย์ก็งงเหมือนกันครับนี่ดักกันไปดักกันมาครับเอายังไงดีชูอาเมนี่ออกมาที่เดมเบเล่เอ็นคุณคูหมุนกลับนิดนึงครับกิสมันจะไหลดีหรือเปล่าสั้นๆนิดนึงฮะต้องเจาะตรงกลางแล้วครับออกซ้ายดีกว่าแล้วเบิ้ลเข้าไปข้างในเบนเซม่าพลิกแล้วซ้ายลูกนี้ตุ้มเข้าไปไอ้สองประตูต่อสามครับเอาละครับฝรั่งเศสตีตื้นบราซิลมาแล้วครับจากคาริมเบนเซม่าฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ย โอ้ในที่สุดความพยายามก็ทำได้สำเร็จนะครับแหมได้ประตูแรกมาตั้งแต่จังหวะเพลย์แรกของเกมนะครับคุณน็อตประตูที่สองมาแล้วครับ ไม่ช้านะครับยังมีเวลาเยอะครับนี่ตวัดมาเดเมเล่เบิ้ลคืนเบนเซม่าจับแต่งเข้าซ้ายแล้วตุ้มเลยนะครับ
After sixty-nine minutes is
เอาละฮะ comeback สู่เกมนะครับฝั่งของคุณน็อต ถ้าบุกขึ้นมาแล้วตันบุกขึ้นมาแล้วตันไม่มีโอกาสได้ยิงเนี่ยบางทีมันก็หงุดหงิดเหมือนกันนะฮะ
number nine,
ใส่ความใจเย็นที่สุดครับถึงแม้ลูกเกมจะเร็วเนี่ยความนิ่งก็ต้องมีแฝงอยู่ในความเร็วนะครับ เอาละครับ เวลาก็แหมต้องถึงเวลาช่วงเปลี่ยนตัวสำรองแล้วครับ อ่า stamina เดี๋ยวจะหมดแล้วนะครับ ฝั่งของคุณกายยังใช้แผนเดิมนะครับจะส่งริชาริซอนลงมา ตีลังกาฟาดนะส่งเปโดออกไปนะครับแล้วก็ส่งมหาเทพเฟสเฟ่ลงมานะครับ <laughs> เปลี่ยนให้หมดไป โควต้าเปลี่ยนห้าตัวใส่ให้เต็มที่ไปเลยฮะกองหลังไม่ต้องเปลี่ยนฮะ อ่าเพราะว่า บี ซี แอล เราเนี่ยตั้งความฟิตแบบเต็มที่อยู่แล้วนะครับเป็น excellent อยู่แล้วนะครับไม่มีนักเตะหัวตกอยู่แล้วฮะฟิตเขียวปังทุกคนอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนี่โอ้ยมี super sub ด้วยนะครับลูคัสมูล่า อ่ายืนเป็นหน้าคู่กับริชาริซอนเลยครับอืมนี่หน้าคู่จากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ <laughs> ละ เปลี่ยนให้เต็มที่เลยครับมีคูตินโญ่ลงมาด้วยครับ เอาละครับ เราไม่เห็นฝั่งของคุณน็อตนะครับเดี๋ยวดูในสนามนะฮะว่าจะมีขยับยังไงบ้างนะครับสังเกตการเคลื่อนที่เอาไปด้วยว่าปรับเปลี่ยนแผนหรือเปล่าปรับเปลี่ยนนักเตะมากน้อยแค่ไหนนะครับ
Substitution on the field. Number eleven,
มีเวลาในเกมประมาณยี่สิบนาทีนะครับกับการตามหลังหนึ่งลูกครับโอ้มาเทพเฟสเฟ่ครับสัมผัสแรกก็เสียบอลเลย
Nkunku. Number twenty-two, Dembele.
เดียบี้ครับให้สั้นๆเอ็มบัปเป้นี่ประธานเป้ลงมาแล้วนะครับเราไหลตรงนี้แม็กซิแมง
Number nine, Benzema.
ตัวจี๊ดจากนิวคาสเซิลได้ <laughs> เกือบ เกือบเกือบจะทงตรงประตูนี้เข้าไปเลยนะครับแม่
Coming on the field,
จังหวะ ลูกขยันของอลันแซงแม็กซิแมงครับ
number seven,
จุดพลุไปเลยฮะไปลุ้นเอาข้างหน้าเนมาถูกถอดออกไปนะครับ
Mbappe. Number ninety-nine,
ก็เปลี่ยนตัวลุกหมดเลยนะครับบาซิน
number twenty-six,
ออนคาเซมิโร่ดักได้ครับไหลยาวๆครับแล้วริชาร์ลิซอนให้ลูคัสมูล่าคือริชาร์ลิซอนจิ้มสั้นๆเฟสเฟ่เปิดเข้ามามูล่าของโลกนี้ละจ้า
number seventeen, Kingsley Coman. Substitutions taking place.
โอ้โห ตัวสำรอง connection เลยครับผมโอ้งงเลยครับเซนเตอร์จากฝรั่งเศสครับอุปามิกาโน่กับวารานโอ้เจอจังหวะนี้ของบาซินคุณกายครับ ชิงกันระหว่างคู่กองหน้าของสเปอร์นะครับริชาร์ลิซอนกับลูคัสมูล่าแล้วมีเฟสมาช่วยเติมด้วย ได้แอสซิสต์ไปนะครับเฟสเฟ่ ดูว่าเปิดตักเข้ามาด้วยซ้ายครับ
After seventy-five minutes is
แล้วขึ้นคน เดียวครับ อ่า
number twenty-seven,
กองหลังฝรั่งเศสยืนจ้องบอลครับอาจจะสวิตช์ตัวไม่ทัน
Lucas Moura.
กลายเป็นสี่ลูกเลยครับสี่ประตูต่อสองนะห่างสองลูกนะครับไม่ใช่ว่ายังไม่มีโอกาสครับฝรั่งเศสก็สู้ต่อไปครับเอนองเดสเอ็มบัปเป้ลงมาแล้วโอ้ยโรดิโกดักได้แล้วเป็นจังหวะสวนของคุณกายอีกแล้วครับลูคัสมูล่าออกขวาไม่ได้ครับดักบอลได้ก็ต้องรีบสวนเลยครับผมมันแหมมันใจเย็นมันพูดได้แต่ว่าทำยากเหลือเกินนะไปแล้วครับโคมันไปเล่นกับเดียบี้ครับโคมันโคมันใช้ speed หักมาตูลามยิงลูกนี้ โอ้ย มาคุสตูลามครับตัวสำรองลูกชายของลิเลียงตูลามนะครับมาคุณพ่อเล่นแบ็คนะครับคุณพ่อเล่นกองหลังนะแบ็คขวากับเซนเตอร์นะลูกชายเล่นกองหน้าครับ โอ้โหโอกาสครั้งแรกของเขานะครับลงมาได้กดลูกนี้ตบแบบแหม โอ้ถ้าไม่ได้ลูกนี้ถ้าได้มาหนึ่งลูกนี้ความหวังจะกลับมานะครับพอไม่ได้แบบนี้เวลามันก็ลดลงไปเรื่อยๆเหลือสิบนาทีครับกับการตามห่างสองลูกครับดานิโลเติมขึ้นมาติดปาวาครับแต่บอลไปเข้าทางริชาร์ลิซอนตวัดมาตรงนี้ติดวารานวารานจ่ายข้างหน้ายาวๆพักได้สวยครับโคมันโคมันไปแล้วโคมันเดียบี้ขอแต่ให้ที่ตุลามเบิ้ลมาตรงนี้ไม่ถึงเอ็มบัปเป้มิเลเตาเคลียร์ยาวๆครับแต่ฝรั่งเศสดักได้ครับบอลที่ตุลามอยู่ที่แม็กซิแมงให้ที่เอ็มบัปเป้ขโมยแต่งมาแล้วชับยิงลูกโอ้โห สงสัยสงสัยว่าโค้ชส่งฟรีเยอะครับก่อนยิงต้องช็อปก่อนโอ้โห ยิงธรรมดาโลกไม่จำมาทั้งทั้งที่ว่างเหลือเกินนะสัญชาตญาณครับ โอ้โห แกตามหลังสองลูกนะครับคุณน็อตยังอุตส่าห์ตั้งใจช็อปเหลือเกินนะฮะนี่โค้ชส่งฟรีมันเยอะครับนี่แล้วช็อปก่อนนะไม่มีใครขวางนะครับน่าจะกดไปแล้ว โอ้โหเอาละครับประธานเพ่ประธานเป้ประธานเป้ไม่รู้ว่าจะช้าไปหรือเปล่านะครับผมสามประตูต่อสี่ยังเหลืออีกหนึ่งลูกครับคุณกายก็โอ้โหนี่กึกหนำอยู่แต่แหม่ต้องเอาประตูเพิ่มนะครับเล่นเร็วไม่ได้ครับแล้วฝรั่งเศสเอาคืนมาแล้วบอลยังไม่ถึงกองหน้าเวลาอีกประมาณสองนาทีนะครับยังมีลุ้นสำหรับคุณน็อตนะครับ สู้ไปก่อนสู้ไปก่อนพ่อสอนไว้ ที่เหลือจะยังไงก็ช่างสู้เต็มที่ไว้ก่อนแต่บอลมาเข้าทางลูคัสมูล่ามูล่ามูล่าให้เพื่อนเกิมไม่เกิมไม่วิ่งฮะ ไม่ถึงครับแล้วทดสามนาทีฝรั่งเศสบอลมาถึงแม็กซิแมงตัวจี๊ดตัวจี๊ดแห่งเมืองนิวคาสเซิล ติดคาเซมิโลไม่งั้นออกขวาสุดถึงนะครับลิชาลิซอนคุณกายจะขอประตูเพิ่มฮะเฟสเฟ่จ่ายตรงนี้ติดแล้วครับฉลับชูอามินี่บอลไปถึงเปล่าไม่ถึงแล้วบอลทดสามนาทีครบแล้วครับผู้ตัดสินอมนกหวีดเป่าหมดเวลาการแข่งขันไปนะครับผมก็เกมมันเร็วเหลือเกินนะครับหายใจหายคอแทบไม่ทันนะครับสุดท้ายก็ต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะแหละครับเป็นฝั่งของคุณกายนะครับที่เอาชนะคุณน็อตไปได้นะครับสี่ประตูต่อสามนะครับคุณกายก็เข้าไปลุ้นแชมป์สมัยที่สามนะครับได้มาแล้วสองสมัยนะครับผมนี่ก็ไม่เป็นไรฮะถือว่าเพื่อนกันมาจากขับเดียวกันนะครับผมก็ส่งตัวแทนไปแล้วกันครับไปเข้าชิงชนะเลิศนะครับเดี๋ยวรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งสายล่างนะครับผมก็เป็นฝรั่งเศสของคุณนิกนะครับพบกับอังกฤษของคุณภูนะครับใครจะเข้ามาชิงชนะเลิศกับ Brazil ของคุณกายนะครับรอติดตามรับชมนะครับซีซั่นฟูลทีมชาติโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ